แต่อายุใหญ่บ่
อารมณ์ดีเลย
อายุ เลย
น้องดำเนี่ยอารมณ์ดี
เลย
รู้สึกมาใกล้คนดังแบบว่ามีอ้ายมีราศีขึ้นทันทีเลย
เลย แม่น
มาใกล้คนดังอาศัยดังวันเจ้าได้นี่
เลย
ก็กระแสจะไปเนี่ย เออ
บ่าวแอนคนหล่อเอ้ย
จื่อเด้อไปคนหล่อเด้อ
คือบ่าวแอนคนหล่อ ขายห้องบ่พี่
<laughs> ขาย่องบ่มีอยากได้เพียงขาย่อง
จังแหละ
อมยิ้มบ่
โอ้ยน้องบ่ได้เป็นน้อย
โอ้ก็เด็กน้อยแหล้ว
เลย
จักปี
21
21ยังน้อยอยู่
บ่าวแอนได้จ้ะ
26
นั่น จะซื้อไปให้ก็ได้ก็มันกิน
ลื่นกันจักปี
น้องบ่ฮู้
21อ้ายเจ้า21อ้าย26เจ้าเด้ลื่นกันจักปีบัดนี้
อยู่กันปีเดียวบ่
โอ้ปีเดียวในไหนนี่นี่นี่
2 ปี
เห็นหน้าคนดังอีกแล้วเอ้าสบายดีน้องดำ
ไปดี
โอ้กินหยังอันนี้น่ะ
FC
เป๊ปซี่ อันนี้ <laughs> โดยโดยโดย
บ๊ายบาย
<laughs>
เอายาว บ่ อนุญาตแล้วบ่ให้ถ่ายได้ของถามอะไรวะ
หึ
บ่เราให้ถ่ายของถาม
เพิ่นบ่ให้เขาไปถ่ายบ่นั่นน่ะ
บ่
เป็นจังได๋จึงบ่ให้เขาไปถ่ายนะ
เพิ่นก็คิดว่า
เอานั่งลงซะนั่งลง
ยาก มันนี่บ่
นั่งคนละส่วนโลด นี่
อ้ายสิถามหยังก็ถาม
ก็กำลังจะถามนี่แล้ว นี่เด็กคนดังไผอยู่อยากถามเนาะ
โดย
มีไผเข้ามาหาแน่มื้อนี้นะ
หลายคนจดแท้
หลายคน
นับบ่ถ้วน
นับดูอ่ะนับดูมีไผแน่
เด้อ
อ่ะ
กลุ่มนี้ก็ คน
มีไผ
สี่คน
สี่คนไผ
บ่าวแซน
บ่าวแซน
บ่าวต้า
บ่าวต้า
บ่าวเวียด
บ่าวเวียด
บ่าวจิต
บ่าวจิต
แล้วก็ บ่าวจิตบ่วะบ่าวจิตเนาะบ่าวคำ
บ่าวจิตบ่าวคำเอ้า กลุ่มบ่าวแซนนั่นน่ะเนาะ
แม่น
แล้วกลุ่มทางนี้เด้บัดนี้ไผบัดนี้
บ่าวนิว
บ่าวนิว
เอ้ยอายาว
ไอ้ยาว ไผอีกบัดนี้
ลืมใคร
ไอ้จัน
อาจารย์
ไอ้บุญสารวัน
ไอ้บุญสารวัน ดีแล้ว
ข้อยบ่เห็นข้อยก็ยังรู้จักชื่อเพิ่นค่ะ
ฮะมันก็บูจักเนาะมันจำมันเลย
คือนั่งคืออ้ายแท้นี่น่ะ
เอาแล้วสาวเลยค่ะ
<laughs> กินข้าวกับหยังมื้อนี้น่ะ
อยากกินไก่
ข้าวกับปิ้งไก่ อ๋อบ่ได้เอามาให้น่ะ
แสน
แซ่เพิ่นมาให้ ใช้คือว่าเฮ็ด ฮุบเครื่องฮุบของไป บ้านของชาวทองมีแล้วกลับมาเลย
ก็มาไปส่งเอื้อย เอื้อยแล้วก็มาแล้ว
เอื้อย เอื้อยจะได้ฉันเราอยู่ใช่อยู่ตรงนี้
ถ่ายทานจะเราไปใช้เวน
เอาเรากลับมาเลยแต่บ้านแล้วน่ะ
เออเรามาเห็ดเอียก่อน
โอ้เว้าง่ายๆกับแบบว่า
อยากไปพุทธ เอาเครื่องไว้ไปโดย
เอาเครื่องเมื่อไว้ หลังจากนั้นก็กลับมา
โดย
เมื่อกี้นี่พอดีว่าอ้ายไปผู้ ว่าสิไปแสดงความยินดีกับเอื้อเจ้าหั่นแหละ
โดย
แต่ว่าไปผัด
บ่ทัน
สมิดชะม้อยบ่มีไผ
เออญาติบ่
ญาตินั่นแหล้ว
ญาติเนาะอ้ายน้องก็บ่ไปไปแล้ว
ก็เลยกลับมาพี่อีก
เลย
กลับมากับพอดีว่าเห็นเจ้ายืนทางอ้ายเพิ่นสัมภาษณ์ เมื่อกี้นี่
ลงมาเป็นรถเขาสะพานเลย
ลงตะลุสัมภาษณ์เลย
เลย
ไผกลับมาส่งเจ้า
บ่าว ตา
บอต้า
เลย
โอ
บ่าวแช้ละปิ้งข่าวแล้ว
บ่ฉันไปกินข้าวแล้ว
เลยกระเป๋าซาลี่มาเหมือนกันได้
บ่สลี บ่สลีคนตุ้ยๆหรอบ่
เลยเพิ่นก็หัวบักหัวน้อง
<laughs> เป็นยังคือมักหัวน่ะ
จักเห็นน้องตลกเพิ่น
ตลกบ่
น้องก็บ่เอาที่พูดเนี่ยเบ้าเลยน้องก็
โอ
น้องเว้าให้เพิ่นฟัง
้
น้องก็เอาได้จะนอนเด้นอน
คือตอนนี้ฮะทั้ง น้องดำนี่เป็นคนดังเลยเด้
เลย
ดังกว่าฮอต
ไปเลย
สาพรแล้ว
บ่ ว่าบ่ว่าไอ้
ดังดังเด้
นางบ่
ดังกว่าฮอตอ้ายแล้วนี่
ยังสิมีลายอยู่บ่เขามานี่
บ่มีแล้วมีแต่อ้ายเป็นคนสุดท้าย
สุดท้ายบ่
แม่นโตอ้ายเป็นคนสุดท้ายได้บ่ เคยได้ยินบ่เพลงสินะ
มี
ได้ยิน
สุดท้ายเลย แต่ที่มีผู้อื่นนี่เนาะเข้ามาบางเทื่อก็นั่นเนาะ
สุดท้าย บ่มื้อนี้ฮะบ่มีแล้วมื้อนี้นะ
บ่มีแล้ว
มีตั้งแต่ว่ามื้ออื่นพู้นแหละ
มื้อฟังมึงก่อน
แม่นก็สิมีคนเข้ามา
บ่
แล้วเจ้าบ่ได้เฮ็ดเวียกบ่หลังจากที่ มีอ้ายๆพวกเพิ่นเข้ามาแบบนี้นะ
มีอยู่นะ
มี
เลย
มีเนาะ
ปีแม่จะไปไส ปีแม่ไปไส แม่มา
มื้อเช้านี่คือว่าเห็นไผ ซื้อข้าวมาให้
บ่โอลิ
เบาลิกับไผ
บ่โอลิบ่โอลิกับบ่หยังก็
จักแลจักกระเบาหยังแหละ
ลืมแล้ว
เบาหยังแหละ
บ่หยังก็
เบาบอส
บ่บอสเออ
นี่
บ่โอลิ โอลิบ่
โอลิ
โอลิ
บ่าวบอส
บ่บอส
บ่าวหยังอันนี้
ลืมแล้ว
บ่าวเอ็นคนหล่อ
บ่เอ็นคนหล่อ
จำเร็วดิเด้อ
บ่ ยังบ่มีแฟนอยู่
ฮะ
ยังบ่มีบ่
อ้ายนี่ มีแล้ว
ไม่ใช่บ่บ่เอ็นคนหล่อ
หล่อบ่
หล่ออยู่ไหม ไม่ใช่ใครยอง
จะได้ขาย่องอีก
เออบ่ยอง อยากได้อายใหญ่บ่ยอง
อารมณ์ดีเลยน้องดำเนี่ยอารมณ์ดีดี
อายุ เลย เลย อาชิตาแม่หนึ่ง
ฮะ
สัมผัสนี่แม่บอก
เอากระสัมภาษณ์เด้ดิกล้องอ้ายเบิ่งอยู่นี่นี่
เนาะ ไม่ได้กูชื่อว่าโด่งดัง
รู้สึกมาใกล้คนดังแบบว่ามีอ้ายมีราศีขึ้นทันทีเลย
เลย แม่
มาใกล้คนดังอาศัยดังวันเจ้าได้นี่
เลย
ก็กระแสจะไปนี่ เออ
เบาเอ็นคนละเอ้ย
จื่อเด้อไปคนหล่อเด้อ
เบาเอ็นคนละ ขายห้องบ่พี่
ขาย่องบ่มีอยากได้เพียงขาย่อง
ใช่ไหม
อมยิ้มบ่
โอ้ยน้องบ่ได้เป็นน้อย
โอ้ก็เด็กน้อยแหล้ว
เลย
จักปี
21
21ห่านยังน้อยอยู่
เอาเอ็นได้ค่ะ
26
นั่น จะซื้อไปก็ได้ก็มันกิน
ลื่นกันจักปี
น้องกู
21อ้ายเจ้า21อ้าย26เจ้าเด้ลื่นกันจักปีบัดนี้
อยู่กันปีเดียว
โอ้ปีเดียวในไหนนี่
2ปี 5 ปี
5 ปี
ไปลืมกัน
อ้ายลื่นเจ้า 5 ปี่
นั น น้องเท่ากว่า เออน้องเท่ากว่า
เว้าไป
อ้ายเท่ากว่า แล้วบอกเอ็น
หลังจากที่เพิ่นเข้ามาหาหลายคนบัดนี้ก็ดีใจบ่
โดย
ดีใจเนาะ เคยคิดเคยฝันมาก่อนบ่ว่าตัวเองสิดัง
เคยผิดปีพันนะ
เคยคิดเคยฝัน
แต่ ครั้งแรกได้นี่
เออ
ตะกี้กระทุก คือว่าทัวสภาพแน่มา
ทุกข์แฮงบ่แต่เก่า
ทุกแค่แหละ
เคยบ่อดข้าว
เฮ้ย
จักมื้อ
หลายมือเลยขอข้าวกินมึงเถอะค่ะ
ขอในใช้น่ะ
โอ้ยขอเท่านี้เขาก็ไปกินป้าลุงก็บ่ใจนี่เขาก็ไปกินไง เหมือนนั้น น้องก็ หูแล้วเขาก็ไปกินน้ำเขาสั่งน้อง
ทางเรื่องใดน่ะ
ยากน้องก็อู้
โอ้
เพื่อนก็มาให้กินอยู่ยามสุดเนี่ยเงินนั่งหลังให้กินอยู่ น้องก็พาเบิ่งอาศัยอยู่ นี่เนี่ยก็ให้เรากินเป็นอย่างเรา
และหลังจากที่เอื้อยไปอยู่พุ่นเด้เจ้า อยู่ตัวคนเดียวมันนี่บ่ย้านบ่บัด
ย่านก็ย่านได้ก็บ่ย่านได้นะ
คือว่าย้านแหน่บ่ย้านแหน่
บ่ย่านไปได้
บ่ย้านปานใดบ่
เลย
บ่ย้านปานใด ทางน้องดำลาวว่า ข้าวบ่บอสซื้อมาให้ซอบหนึ่งกินได้จักมื้อบัด
เดินไป
เดือนปลาย
กลุ่มได้
กินผู้เดียวบ่
กินผู้เดียว
และยามเช้าจักโมงจะตื่นลุกมานึ่งข้าว
4 โมง
4 โมงเช้า
เลย
คือลุกมาแต่เช้าแท้น่ะ
ลุกมาแต่เช้า
อ๋อ
วันนี้กินข้าวคำเดียว
มื้อนี้กินข้าวคาบเดียวเป็นหยังคือบ่กินคาบที่สอง
เลย มันกินอะไร
กินบ่หลาย
เดี๋ยวกินข้าวโก้ข้าวจี่กินอิ่มแล้ว
มื้อแลงได้กินกับหยังมื้อแลง
ลงมีกินข้าว
ลวกหมี่กิน
เลยข้าว กินได้อันนี้งานกับประหยัดกินแม่แบบบ่แม่นประหยัดดอกก็มันกินละบ่หลายดอกผู้เดียว
บ่หลาย บ่กินฮอด ท้าวทองมีบ่ล่ะประโยคบัดนี้
กินฮอดอยู่ก็เที่ยวไปหารับทงรับไป
คันมีรถถีบก็สิไปหาลาวบ่
เดี๋ยวนี้ก็บ่มีรถถีบ
อยากได้อยู่บ่
ได้ได้
บางทีมีผู้ใหญ่ใจดีซื้อรถถีบให้ ปั่นเป็นบ่
ปั่นเป็น
เป็นจังได๋ไปเบิ่งเฮือนท้าวทองมีงามบ่
งาม
แบบเจ้าก็อยากได้บ่แบบนั้น
ได้อยู่ได้
ก็อยากได้
มันชมยังก็
ทรงโมเดิร์น
โมเดิร์นโอ้ยขาดได้
สมมุติว่าได้แหละสิไปอยู่ไสอยากไปปลูกใกล้ๆกันบ่
บ่ได้อยู่ปลูก
สิปลูกในนี่
เลย
เพิ่นก็บ่ให้ปลูกแล้วมันเป็นดินของเพิ่น
เพิ่นให้ปลูก
เพิ่นบ่ให้ปลูกมันเป็นดินของเพิ่น
ไหนในเฮือนนี่แหละ
ในบ่อนจะอยู่ฮะ
ก็บ่ได้ปลูกดินเจ้าของนี่แหละ
ดินเจ้าเอง
โดย
เว้าไป
ก็เว้า หมู่แม่โทรมาเมื่อแต่กับเพิ่นได้ผู้คนใด
ให้ปลุกแล้วปลุกอยู่สักคราวน่ะได้ นอกจากว่าเฮาสิซื้อดินนำเพิ่น
ว่า
และปลุกเรือนเป็นของตัวเองแล้วได้แบบนี้นะ
เอาไงจะอยู่นี่แหละ
เป็นหยังคือบ่อยากไปอยู่นำเอื้อย มันจังม่วน
ว่า
เอาครอบครัวอยู่นำกัน ยามแลงมาก็ ไปไต่เขียดไต่กบ
โอ้ย น้องมักตัวเขาเลย น้องมักตัวเขาเลย
มักตัวนั่นได้น่ะ
มักตัวเห็นเสียง
เอ้ย
น้องว่าหยอกเขาเขาก็พบแล้วไป
เห็นแสง
แบบดาวมันตก
ดาวให้ตกอันน่ะ
โอ้ยน้องก็มักตัวเลย
บ่เหงาบ่เอ่ยไปปะ
กลับมาเงาไปได้แน่ก็อยู่ไปปะ ธรรมชาตินี่แหละ
อยู่แบบธรรมชาติบัดนี้
เลย
บ่เหงา
เงา
อ้ายนี่เหงาเด้ไปถ่ายคลิปนี่ก็ไปผู้เดียว
บอลออกไปน้ำ
เจ้าสิไปเฮ็ดหยัง
อ้าวยันว่าจะ
เวียกเจ้าก็มีเผาถ่าน ก็จะไปคนเดียวอ้ายบ่มีรถใหญ่
เออมีรถยักษ์
มีรถจักรใหญ่ รถจักรมันตกแตกนะ
ไม่ได้ไอ้ยังไงกับมัน
ขี้มูกมันแตกออก
ไอ้ยังกับมัน
เอ๊ะ ตกมันหักสองเทื่อ
บัดรถใหม่ๆคือพี่ไอ้ พี่ยังกับมัน
ก็บ่ได้ไหม้แล้วรถนี่7 ปีปีที่ 8แล้วนี่
เนี่ย อ่ะโก้ย
8 ปีนี่
ใหม่แล้ว
ยังงามบ่
งานนะ
แต่ว่าอ้ายหักษามันเวลาจะขี่แล้วก็ ล้าง
แม่นเมื่อนี้ต้องล่าง
แอร์เสร็จล้างมันก็เปื้อนคือเก่าเพราะว่าโช้คมันแตกไง เปื้อนบ่จะแนมเห็นบ่
เพื่อน
ข้างไหนเปื้อนกว่านี้
หักดูได้
หักบ่ มันแพงก็อ้ายบ่เปื้อน
แม่บน
โช้คน่ะแพง
อะไร
ทางละ1,000 บาท
อ้าว
หาจากมือจะเอาเงิน1,000
เงิน
บาท
โอ้ได้มือเดียว
เพื่อจะได้เงิน1,000 บาทเนาะ บ่แม่นของง่ายๆได้เงิน1,000 บาทป๊าโต
เลย
หลายๆ
เดี๋ยวจะเอาที่นอนมาอีกเลยจะไปข่าวใน
เจ้าเมืองพุ่นบ่ของเจ้าบ่นี่น่ะ
แม่ มันได้เงินแบบจริง
เอามาเตือนบ่สิ่ง
แบบจริงสุดตะแล้ว
แล้วเจ้าสิเอาไปนอนอยู่บ่อนเจ้า
เลย
พอบ่สิ่งเราบ่นอนเด้ซื้อไปให้นี่เราก็
มาเฮิม
บ่ได้นอนจักเทื่อเด้
บ่
แล้วว่าละฮ้อน
ฮอน
มันนุ่มมันฮ้อน
น้องบอกเลยนะนุ่มดี
นุ่มไหมคักเนาะเจ้าเนาะ
เออไปแบบสูงๆเลยบัดนี้
นอนแบบว่า แล่นเข้าไปตึงเนาะ
เออสูงๆเลยบัดนี้ เพราะว่ามันมีเสียนอนเลิกเขาให้ มันง่ายได้
คือนอนเก่าน่ะมีนะบ่
นี่ ก็
ใครซื้อให้
ป้า กว้างเดี๋ยวเชียร์เอาไปเทิร์นอีก
เอาไปเทิร์นอีก
ของนอนสูง
เอาไปเทิร์นอีก
มันก็สูง
นอนสูงๆคนแรกผมนอนสูง
ว้าย พอดีก็คือว่ามันเป็นนก
<laughs> บ่แม่นนก
เมื่อไกลเนาะจังไดก็เมื่อได้ขายได้เนาะ
แม่น จักหน่อยพู้นแหล้วสิเมื่อก็อยู่นำคนดังก่อน
บ่
บ่ได้ฝันหยังบ่คืนนี้
ธนาคารไม่ได้
เด้อฝันก็บอกเลขแหน่พอได้ถูกเลขพอได้มีรถใหญ่ขึ้นกว่าหมู่
เอาก็บ่แม่นแม่เล็ก
คือว่าสาวทองมีแล้วมักพันเดะ
เนาะแต่คือผมขอเรียนลำได้ค่ะ
เลาว่าเลาบ่จื้อความพัน
ขาคาละมากัน จะก็ไปใช้
เจ้าขับเป็นติรถจักร
บ่ได้
บ่เป็น
ยัดเขียว
มันแค่ออกโอ๊ยออกก็แฮ่งดีเด้อมันจั่งเป็นเด็กน้อย
ว้ายบ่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 
<laughs>
ใจบ่มีไฟยำข้าวให้กิน
บ่มีคนยำข้าวให้กิน
อายบ่
ไผสิไปยำข้าวให้กินใหญ่แหละ มีแต่ต้มหั้นแหละให้กิน
อย่าว่า
ต้มกินแซ่บแล้วต้มกิน
เออลืมเลยชื่อ <laughs> ยังก็
บ่าวแอนคนหล่อ
เออบอกเองบอกเอง
โอ้น้องดำนี่ไอ้ไทย อยากตีบ่าวแอนเด้อนี่อยากแตะอ่างบ่าวแอนเด้อนะ
ว้าย โอ้ยคนดังนะเยอะ
<laughs> คุยกับน้องดำนี่สนุกเด้อพี่น้องเอ้ย
สนุก มาคนมากปาก
แม่น อ้ายก็มักปากบ่
ปากเลยจนเขาหายน้องเลย
เจ้าฮะ
โอ้ยปากเป็นมือก็ได้
เจ้าก็ปากน้อยหนึ่งเจ้าก็ได้ ปากน้อยหนึ่งปากค่อยๆปาก โอ้มาเลยจะให้
บ่เบาเอ็นเป็นยังไง
อยากได้รถใหญ่
เออ เดี๋ยวชัวร์
แต่ยามใดจะได้
ขาย
โอ้ยขายแล้วไผสิซื้อ ได้บ่20,000
โอ้ยขายบักกะพัน ขายเบียด ไปแลกภูมิ
<laughs> บ่แม่นมาจะแลกผมไผสิไปเอา
อ้าวก็รู้จักมารู้จักห่าง
รู้จักห้าง
แม่
เออๆๆรู้จักห้าง ขี่รถจักรห้าง
อย่างค่อนข้างซาเบโช ก็น้องเลยสิเบโช
เฮ็ดจั่งใดได้
อายอยากมีเงินหลายบ่
ลอง อันนี้ อารมณ์ดีอีหลีน้องดำ
เอาจะพาเอาน้องเขาเนาะเลย
<laughs>
บ่เองเขาเหรอเอ้ย
บ่เป็นคนหล่อน้องดำว่ะ
จากโมงเลยบอกเอ็นมัน บ้าบ่ บ้า จะบ่มีโมง
<laughs> ประมาณ 3 โมงปลาย
บ่ได้จะบอกในมือตัวเอง
สิเข้า4 โมงแล้ว
เดี๋ยวเรา
อ้าวก็ลีแล้วนี่
มันเห็นได้เส้นเลือด
นี่เด้นี่
เส้นเลือด
อยากมีโมงนี่เนาะเจ้าก็อยากได้บ่
ได้พ่อเบิ่งเป็น
อ้าย โอ้ยมันก็มีตัวเลขคือกัน
เออ
อ้ายก็อยากได้อยู่แต่ว่า บ่ได้ ขนาดอยากได้ไม้ยังบ่มีไม้ คนอื่นมีไมค์บ่ เวลาเพิ่นสัมภาษณ์เจ้าเพิ่นมีลูกระเบิดมาติดนี่บ่
มี
แต่ว่าอ้ายบ่มี
มียา
บ่มีเงินซื้อ
มีคือเคยได้ไหม
ว้า ตก 2-3 พันบาท อยากได้อยู่ เพราะว่าคือยามลมบางทีมันก็ ลมพัดบางทีเนาะ มันก็ดัง มันก็บ่ดุ เพราะว่าโทรศัพท์อ้ายมันอยู่ไกลเนาะ
ปากแปะแล้วเนาะ ต้นตี
ตกแท้
อันนี้ได้ เขาเอิ้นว่าหยัง
ตกแล้วแตก
เอิ้นว่าหยัง
ซัมซุง
ซัมซุงกาแล็กซี่
นี่
จ้า แม่นเลย ตกแหลกแตก
แตกกันเลยนะ จอแตกยังบ่ได้เปลี่ยนเลยนะ
ไม่ใช่
ข้างหลังพุ้นเลย
จะไปเองมัน
มันล่ม
ถ่ายคลิปมา
แม่น อ้ายถ่ายคลิปเลยว่าอ้ายตั้งไว้แล้วอ้ายขึ้นไปดอกหลังคาให้เพิ่น มันแตก
ไปหาไปหา
มันตกใส่ไม้ตึ้มเลย มันแตกแล้วก็ถ้าปัจจุบันนี้ก็ยังบ่ทันเปลี่ยน บ่มีเงินเปลี่ยน
400,000
โอ้ย เงิน 400,000 เพื่อสิได้ ถ้าว่าเฮามีเงิน 400,000 พัดใส่น้ำมันเด้ บัดนี้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
เออ
ก็เริ่มใช้ได้ก็ใช้ไป
แตกบ่หลายดอกคุณบอก
แตกโทรจัก นี่ผู้บ่าวแม่นบ่
โอ้ย บอกไป แม่โทรไปเด้อแม่ โทรไปเด้อ บอกเราโทรการแน่ๆ ก็ไม่รู้อ่ะ
ใช้ถ่านเจ้าอะ เจ้าหน้าที่อาจจะขับไปถ่าย
โอ้ย เขาไม่ถ่ายแล้ว
ไม่ถ่าย
แยกมาแล้ว
แยกมาแล้ว ได้ถ่ายแต่อยู่นอกแบบนี้ สมมุติว่าไปถ่ายของท้าวทองมีได้บ่ ไปถ่ายอยู่หั่นน่ะได้
ได้ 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 ได้
อ๋อ ไว้ว่ามันอยู่บริเวณนอกขอบเขตของเพิ่น เออ แล้วเฮาถ่ายอยู่นอกบ่เป็นหยัง ปั๊บ จักอีก
ไม่ แม่เกิด ขอโทษได้ดังไม่เกิดเลย ดังไม่เกิด เออ ดังไฟ โอ้ ดังได้ก็ดังเนาะ โอ้ย ดังไฟดอก
โอเคเนาะ
แล้วยังไปทาผ่านตรงนี้เหรอ
บ้านเจ้าอะ
บ้านตรงนี้
ไปทางนี้
ทางตรงนี้แหละ
แล้วอยู่ไสอยู่นี่
จักแล้วไปได้ไปบุญ
เว้า อย่าเว้าไปทำไม จักเราไปอยู่ไส
จักเราอยู่ไส
เว้าจะท่า
ไปแบบว่า
ไปอยู่ไส
เอาเอ็นเลยจักเราอยู่เนาะ
เพิ่นมักคนเว้าคนม่วนผู้ใหญ่เพิ่น
คือสบาย
อย่ามัน
จักกะตาไปเยอะ
อย่ามันดำก็อย่ามัน อ้ายคนดำอยู่แล้ว นี่เล็บก็ดำ เป็นหยังอันนี้นะ
ก็บอกอยู่นี่ นี่เนาะ
ขี้ดื้อแต่น้อย อ๋อ ขี้ดื้อแต่น้อยเลยเป็นหยังบัดนี้ มือกุด ผ้าพันมือ
เลย
ให้คนละผ้าพันมือ
ให้แล้วจีบ
ให้เลย
เอาเราพันมือจะดื้อ
ให้เลย จะได้ให้เอา ให้เบิ่งดู
เออ ใหญ่เลยบอกเอ้เลย
ใหญ่แท้ คุยสนุกเลยกับน้อง ດຳ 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 ດຳດີ ສີບໍ່ຕົກ.
ເອີ ແມ່ນ ເຂົາມັກຮ້ອງແບບນີ້.
ໃຜມັກຮ້ອງ?
ໝູ່ຄູ່ແຫຼະ.
ດຳຂະມິ້ນ ດຳຂະມິ້ນກັບດຳດີສີບໍ່ຕົກນີ້ມັກຕົວໃດນະ?
ສີບໍ່ຕົກ.
ດຳດີສີບໍ່ຕົກ. ນ້ອງດຳດີສີໄມ່ຕົກ.
ເຂົາເອີ້ນວ່າດຳ .com ກໍມີເຂົາ.
ດຳ .com. ຈະເອົາແບບໃດ? ເອົາຕົວໃດເອົາ?
ດຳດີສີໄມ່ຕົກ.
ມັກດຳດີສີໄມ່ຕົກ.
ເອີ ເຂົາມັກຮ້ອງ ສອງຊື່.
ໃຜຮ້ອງນະ?
ຫຼາຍຄົນ.
ມີແຕ່ອ້າຍແຫຼະຮ້ອງດຳດີສີໄມ່ຕົກ.
ເອີ.
ເອີ ຄັນບໍ່ຕົກຄັນໄດປຸແລ້ວ
ຕາຍເລີຍ.
<laughs>
ເອື້ອຍກໍໜ້າບ້ານເນາະ.
ຖ້າເອື້ອຍບໍ່ດຽວນີ້ນະ?
ເອີ ຖ້າບ້ານເອື້ອຍ ບ້ານ
ຮອດແລ້ວ ມາແລ້ວ
ມາ
ເບິ່ງກ່ອນ ຈັກນາທີລະ? ໂອ້ ຫາກະ 19 ນາທີ.
ເອົາອີກ ໄດ້ 20 ນາທີກໍພໍວ່າ.
ແມ່ນ ໄດ້ 20 ນາທີກໍພໍ. ຮູ້ຈັກວ່າໄດ້ 20 ນາທີແລ້ວພໍ.
ໄມ່ຮູ້ເນາະ ເຂົາເວົ້າເນາະ.
ໃຜເວົ້າ?
ທາງນີ້ເນາະ ເຂົາເວົ້າເນາະ.
ໃຜເວົ້າ?
ຮະ?
ໃຜເວົ້າ?
ບໍ່ຈິດບໍ່?
ບໍ່ຈິດ.
ບໍ່ແສນບໍ່?
ບໍ່ແສນບໍ່?
ໄດ້ 20 ນາທີ.
ໄດ້ 20 ນາທີພໍໂລດ.
ເອີ ອ້າວ ເຮຍຕົກຢູ່ວ່າ ເຮັດນາທີ ນາທີໜຶ່ງກໍເວົ້ານະແມ່ ຈ່ອຍຍັງໄດ້ມັນ.
ເວົ້ານະແມ່ເຈົ້າ.
ອາຍຈັງ.
ບໍ່ ເຈົ້າກໍລອງເລົ່າປະສົບການຊີວິດຂອງເຈົ້າແຕ່ກ່ອນ ເຜົາຖ່ານນີ້ເປັນຈັ່ງໃດ ມ່ວນບໍ່?
ກໍບໍ່ມ່ວນປານໃດແຫຼະ.
ບໍ່ໄດ້ເມື່ອຍບໍ່?
ກໍເມື່ອຍ.
ເຜົາ
ເຜົາດີ ເອົາຫຍັງກິນ?
ຄັນບໍ່ເຜົາຖ່ານລະບໍ່ມີຫຍັງກິນ.
ໂດຍ.
ຂາຍຖ່ານເທື່ອໜຶ່ງໄດ້ຈັກພັນບັດນີ້?
ເທື່ອລະ 500,000 ບໍ່ 200,000
500,000.
ກໍເຫຼືອບໍ່ຫຼາຍເດ້.
ເງິນ 500,000 ເອົາໄປຊື້ຫຍັງບັດນີ້?
ຊື້ເຂົ້າຊື້ນ້ຳ.
ຊື້ເຂົ້າຊື້ນ້ຳ.
ໂດຍ.
ຊື້ເທື່ອລະຈັກໂລ ຈະຊື້ເຂົ້າ?
2 ໂລ 3 ໂລບໍ່?
2 ໂລ 3 ໂລ. ແຕ່ວ່າ
ແສນປາຍ.
ແຕ່ວ່າບັດນີ້ບໍ່ໄດ້ຊື້ແລ້ວເນາະບັດນີ້.
ບໍ່ໄດ້ຊື້ແລ້ວ ມີຄົນເອົາໃຫ້.
ເບິດພຸ້ນແລ້ວເນາະ.
ເບິດພຸ້ນແລ້ວ.
ຈາກເບິດແຫຼະ ທາງນ້ອງເພິ່ນຈັ່ງຊິໄດ້ຊື້ເນາະ.
ແມ່ນ ກໍຢູ່ໄປລຳພັງນີ້ແຫຼະ ຢູ່ລຳພັງ
ຢູ່ໄປແບບນີ້ແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ ຢູ່ໄດ້ຊະ ບໍ່ມີພໍ່ມີແມ່ແລ້ວ ພໍ່ລຸງເຂົາກໍໄປຢູ່ຄອບຄົວເຂົາຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ລູກກຳພ້າເນາະເຈົ້ານະ.
ແມ່ນ ລູກກຳພ້າ.
ລອງເວົ້າເບິ່ງດູນີ້ ສາວດຳລູກກຳພ້າ ເອົາລອງເວົ້າ.
ສາວດຳລູກກຳພ້າ.
ພໍ່ແມ່ເພິ່ນໄປໃສ?
ພໍ່ແມ່ແຍກທາງ.
ພໍ່ແມ່ແຍກທາງ.
ໂດຍ ແຕ່ນ້ອຍ.
ເຈົ້າກໍເລີຍຈຳເປັນຕ້ອງສູ້ຊີວິດ.
ໂດຍ.
ພໍ່ແມ່ແຍກທາງແຕ່ເຈົ້າອາຍຸຈັກປີ?
ໂອ້ຍ ແຕ່ນ້ອຍນ້ອງກໍບໍ່ຖືເນາະ.
ຄຳບໍ່ຜູ້ນະ ຜູ້ນ້ອຍໆ ອັນລູກສາວທອງມີນະ.
ເອີ.
ເຈົ້າກໍເຄີຍໄຫ້ບໍ່ ຕອນພໍ່ແມ່ແຍກທາງ?
ໄຫ້ເນາະ.
ອອກມາແລ້ວໄຫ້.
ໂອ້ ແລ້ວນ້ອງກໍບໍ່
ອອກມາແລ້ວໄຫ້. ໂອ້ ກາ
ເອີ ໄຫ້ເລີຍ ຢູ່ບໍ່ທຸກຄືນ ບອກເລີຍ.
ເອົ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຳລັບຄລິບນີ້ກະຊິມາຮອດຊ່ວງທ້າຍຄລິບແລ້ວເນາະ ບ່າວແອ້ນກະໄດ້ເດີນທາງເຂົ້າມາອັບເດດທາງນ້ອງດຳດີຊີບໍ່ຕົກ ຫຼືວ່ານ້ອງດຳ ດຳຫຍັງ?
ดำซี ซีไม่ตก กระปุกก็ไม่ได้ สกปรกก็ไม่ได้
ມີແຕ່ວ່າທາງນ້ອງເພິ່ນນະຢາກໄດ້ລົດຖີບເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຖ້າເປັນໄປໄດ້ຫັ້ນແຫຼະ.
ໄດ້ກະລົດຖີບລົດຈັກບໍ່ເກົ່ານັ້ນແຫຼະ ມັນຈຳເປັນເນາະ.
ມັນຈຳເປັນເນາະ.
ຫຼັກແຫຼະ ເຮືອນຊານນີ້ແຫຼະ.
ໄດ້ລົດຖີບແບບວ່າພໍໄດ້ອາໄສໄປຫາເຊົ່າ ຂອງມີຢູ່ນອກເນາະ.
ໂດຍ ແມ່ນແຫຼະ.
ປັ່ນລົດຖີບ
ໄວເລີຍບໍ່ ເກັ່ງເລີຍບໍ່ ເຊັນລົດໃຫຍ່ໄປເລີຍໂຍ.
ເອົາ ກະຊັ້ນກະສະບາຍດີ FC ເພິ່ນແດ່ນະ.
ສະບາຍດີເດີ FC.
ຢູ່ດີມີແຮງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ.
ຢູ່ດີມີແຮງສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ.
ເອົາ ໄປກ່ອນ ບາຍ.